สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อมโคมไฟหลอดไฟที่บ้านไม่ติด ว่าเราจะมีวิธีการตรวจเช็คซ่อมกันอย่างไร วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คซ่อมแบบบ้านๆกันนะครับ เมื่อเรามาทำการเปิดสวิตช์ผลปรากฏว่าหลอดไฟที่โคมดาวไลท์4นิ้วขอบขาวไม่ติด แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีนะครับ ก่อนอื่นแนะนำให้เปลี่ยนหลอดทันทีเลยนะครับ เรามีหลอดสำรองหรือว่าหลอด spare ที่ซื้อมาไว้เป็นหลอด LED ขั้ว E27 เราก็จะทำการเปลี่ยนหลอดทันทีนะครับ ก่อนที่จะหมุนหลอดออกมาต้องทำการปิดสวิตช์ก่อนเพื่อความปลอดภัย เมื่อเราหมุนหลอดออกมาแล้วก็นำหลอดตัวใหม่นะครับ ที่ซื้อมาใหม่ทำการหมุนเข้าไปในขั้วหลอดโคมดาวไลท์ทันทีเลยนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ขึ้นมาผลปรากฏว่าหลอดติด ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นที่หลอดไฟ เมื่อเราทำการเปลี่ยนหลอดเสร็จนะครับ ผลปรากฏว่าถ้าหลอดไม่ติดแล้วเราจะมีวิธีการในการเช็คกันอย่างไร วิธีที่ 2 หรือว่าขั้นตอนที่ 2 เราก็จะทำการเช็คที่สวิตช์ไฟดูนะครับ การเช็คที่สวิตช์ไฟเราจะต้องแกะหรือว่าถอดสวิตช์ออกมาดู การถอดสวิตช์เราก็จะแกะฝาครอบด้านหน้าออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการขันสกรูเกลียวที่ทำการยึด สวิตช์เอาไว้มีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน เราก็ทำการใช้ไขควงแฉกในการขันแล้วก็ดึงออกมาดูเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเช็คสวิตช์ดูโดยใช้ไขควงเช็คไฟในการวัดไฟ ไฟจ่ายเข้ามาจะต้อง 220 โวลต์ เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟออกจะต้อง 220 โวลต์เหมือนกันนะครับ ผลปรากฏว่าไฟออกไม่ถึง 220 โวลต์ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนสวิตช์ ทีนี้เราไปดูแบบกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ แบบไฟจ่ายเข้ามา 2 เส้นตัวนี้นิวตันสายสีฟ้า ส่วนลายสายสีน้ำตาลมาผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์สวิตช์ก็จะจ่ายไปยังดวงโคมไฟ แล้วก็กลับมาครบวงจรนะครับ ครบวงจรกับสายนิวตันไฟก็จะติดแต่เมื่อกี้เราเปิดสวิตช์ผลปรากฏว่าไฟไม่ผ่านมานะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนสวิตช์ ส่วนสวิตช์ที่เราได้มานะครับ หน้าตาก็เหมือนกันยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเลย ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนสวิตช์การเปลี่ยนสวิตช์เราจำเป็นจะต้องถอดสายไฟออกก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงแบน ทิ่มเข้าไปยังตัวล็อกของสวิตช์ตัวนี้แหละครับ ทิ่มเข้าไปแล้วก็ดึงออก ส่วนการถอดออกก็ ใช้ไขควงแบนงัดออกมานะครับ ส่วนสวิตช์ตัวใหม่ที่เราจะประกอบเข้าไปเราก็เสียบเข้าไปในด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งกดลงไปเขาก็จะล็อกของเขาเอง ส่วนทีนี้การต่อสายก็ต่อเหมือนเดิมนั่นแหละครับ จากสวิตช์ตัวหนึ่งพ่วงมายังตัวที่2แล้วก็สายที่จ่ายไปหลอดเราก็เสียบเข้าไปด้านบนของสวิตช์ นะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนสวิตช์เสร็จทีนี้เราก็ทำการเก็บสายเข้าไปในบล็อก แล้วก็ทำการประกอบเข้าไปเลยนะครับ ส่วนการประกอบเราก็ใช้สกรูเกลียวหัวแฉกของเก่านั่นแหละครับทำการขันเข้าไปให้แน่น แล้วก็ปรับให้ได้อย่าให้เอียงนะครับ เดี๋ยวจะไม่สวย เมื่อเราทำการขันสกรูให้แน่นที่นี้เราก็จะทำการปิดฝาที่สวิตช์ฝาครอบก็เป็นลักษณะฝาครอบ2ช่อง เมื่อเราทำการปิดเข้าไปที่นี้ก็ทำการทดสอบไฟเลยนะครับ โดยการเปิดสวิตช์ไฟดู เมื่อเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมาผลปรากฏว่าไฟติดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นที่สวิตช์แต่ถ้าเราเปิดแล้ว ไม่ติดล่ะครับ ไฟไม่ติด เราจะมีวิธีขั้นตอนในการเช็คกันอย่างไร ทีนี้ขั้นตอนที่ 3 เราก็จะมีวิธีการเช็คก็คือเช็คดวงโคมไฟและสายไฟนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถอดโคมดาวไลท์ออกมาดูนะครับ การถอดโคมเราหมุนหลอดไฟออก แล้วก็ดึงเฟกสะท้อนแสงออกมา เขาจะมีขาล็อกอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ล็อกขาโคมดาวไลท์เราก็ดึงออกมาทั้ง 3 ตัว เมื่อดึงออกมาแล้วโคมดาวไลท์ก็จะหลุดลงมาทันที ทีนี้เราก็จะทำการเช็คไฟโดยใช้ไขควงเช็คไฟนะครับ ไฟจะต้องมาเต็ม 220 โวลต์ เมื่อเราเช็คแล้วไฟมาครบ 220 โวลต์ แสดงว่าสายไม่ขาดนะครับ ไฟมาเต็ม แสดงว่าจะต้องเป็นที่ขั้วของโคมดาวไลท์ เป็นขั้ว E27 นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องถอดสายออก เมื่อถอดสายเสร็จทีนี้เรามาเช็คดูขั้วเลยนะครับ ผลปรากฏว่าขั้วเขาจะมีอยู่2ขั้วคือ N กับ line คือขาลายนะครับจะเป็นสปริงขาเขาจะหลุดออก ทีนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนขั้วเกลียว E27 นะครับ การเปลี่ยนขั้วเราก็จะต้องหมุนสายออกจาก terminal ก่อนนะครับ เมื่อเราทำการหมุนสายออกจาก terminal ที่นี้เราก็จะขันสกรูเกลียวหัวแฉกนะครับ ที่เขายึดขั้วติดกับดวงโคมเอาไว้ จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันเราก็หมุนออกมา เมื่อเราทำการถอดขั้วออกมา ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนขั้วใหม่เข้าไปทันที เป็นลักษณะขั้ว E27 นะครับขั้วเกลียวก็ขั้วกระเบื้องก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ เวลาใส่เราก็ใช้สกรูเกลียวตัวเดิมขันเข้าไปในรูเดิม แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ เวลาหมุนหลอดเขาจะได้ไม่หลวม เมื่อเราทำการเปลี่ยนขั้วเสร็จทีนี้สายก็ต่อเข้ากับ terminal เหมือนเดิม แล้วก็ขันสกรูส่วนสายเขากำหนดมาสีขาวเป็น neutral สีดำเป็นลายนะครับ เวลาเราประกอบโคมเราก็จะต้องต่อเข้าให้ถูกสาย เพื่อการทำงานของหลอดจะได้มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ เมื่อเราประกอบเสร็จทีนี้เราก็นำโคมไปทำการติดตั้งก็ทำการขัน นะครับ สายที่เราทำการเดินเอาไว้ สายสีฟ้าเป็น neutral ส่วนน้ำตาลก็เป็นลาย เมื่อเราประกอบเสร็จก็ติดตั้งดวงโคมเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะใช้สปริงขาล็อกของดวงโคมเอาไว้ก็จะมีอยู่ 3 ขาด้วยกัน เราก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับ ล็อกเข้าไป ส่วนรูที่เราเสียบก็จะมีอยู่ 3 รูเราเลือกเสียบรูไหนก็ได้นะครับ ถ้าเสียบไปแล้วเกิดความมั่นใจว่าแน่นพอ หลังจากนั้นเราก็จะประกอบเฟกสะท้อนแสงเข้าไป แล้วก็หมุนหลอดเข้าไปเหมือนเดิม เมื่อเราทำการติดตั้งโคมดาวไลท์เสร็จทีนี้เราก็จะทดสอบระบบไฟโดยการเปิดสวิตช์ไฟ เมื่อทำการเปิดสวิตช์ไฟ ไฟติดขึ้นมาก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการตรวจเช็คซ่อมไฟแบบบ้านๆของเราก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือหลอดขาด ขั้นตอนที่ 2 คือสวิตช์เสีย ขั้นตอนที่ 3 ก็คือดวงโคมไฟเสียนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ